อย่าขายของไปจีน ถ้ายังไม่รู้จักผู้ช่วยส่งออก DITP DITP หรือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หน่วยงานที่คอยสนับสนุนผู้ประกอบการไทยให้นำธุรกิจไปไกลสู่สากล และแน่นอนว่ารวมประเทศจีนอยู่ด้วย ในแต่ละปีทาง DITP มีการจัดงาน Top Thai Brand ในหลาย ๆ เมืองของประเทศจีน เช่นคุนหมิง และมีการเข้าร่วม Expo ของประเทศจีนหลายอย่าง เช่น China ASEAN Expo Car Expo และ China International Import Expo CIIE ผู้ประกอบการที่เข้าเงื่อนไขสามารถสมัครได้เลยฟรี โดยระหว่างดำเนินการจะมีผู้เชี่ยวชาญทีมงานของ DITP คอยช่วยดำเนินการดูแล และให้ความช่วยเหลือตลอดกิจกรรม วิธีการสมัครคือไปที่เว็บไซต์ ditp.go.th คลิกสมัครสมาชิกกรม อ่านเงื่อนไขและกฎระเบียบ กดยอมรับและตกลง หลังจากนั้นมาคลิกที่นี่ ลงทะเบียน DITP Account กรอกข้อมูลรอการยืนยัน เพื่อดูงานกิจกรรมที่เปิดรับสมัครในตอนนี้สามารถดูได้หน้าเว็บไซต์หรือแอดไลน์ DITP เพื่อติดตามข่าวสารหรือโทรปรึกษาได้ที่ 1169 ได้เลย การไปบุกตลาดจีนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเมื่อ DITP คอยช่วยเหลือผู้ประกอบการทุกท่าน ส่วนในด้านของการตลาดจีนหากต้องการปรึกษาสามารถติดต่อ Level Up China ได้เช่นกันนะครับ